สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับสำหรับข่าวนี้เราจะพาไปพบกับโครงการรถไฟความเร็วสูงส่วนต่อขยายจากโคราชถึงหนองคายนะครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาข่าวกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะฮะ การรถไฟแห่งประเทศไทยเดินเครื่องรถไฟความเร็วสูงช่วงโคราชหนองคายระยะทาง 356 กิโลเมตรงบลงทุน 250,000 ล้านบาทเชื่อมต่อไทยลาวจีนนะครับหนุนเศรษฐกิจสู่ภาคอีสานปีหน้าสำรวจเวนคืนคาดตอกเสาเข็มปี 2565 แล้วเสร็จปี 2572 โดยกรุงเทพหนองคายนะครับจะใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ 3 ชั่วโมง 15 นาที เมื่อวันที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับณห้องสุรนารีบอลลูโรงแรม The Imperial Hotel and Convention Center โคราชจังหวัดนครราชสีมา นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานเปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่ 2 ในโครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยและรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนในการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงเพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคช่วงกรุงเทพมหานครถึงหนองคายระยะที่ 2 นั่นก็คือช่วงนครราชสีมาถึงหนองคายนะครับเพื่อนำเสนอผลการศึกษาของโครงการประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมร่างมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและมาตรการการติดตามตรวจสอบผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนะครับพร้อมรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากทุกภาคส่วนโดยมีผู้แทนจากหน่วยงานราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรธุรกิจเอกชนและภาคประชาชนเข้าร่วมประชุมเป็นจำนวนมากในการประชุมครั้งนี้นะครับได้เสนอรูปแบบการศึกษาของโครงการตั้งแต่การก่อสร้างที่กำหนดเป็นทางรถระดับพื้นระยะทาง 185 กิโลเมตรและเป็นรถไฟยกระดับระยะทาง 171 กิโลเมตรรวมระยะทางประมาณ 356 กิโลเมตรนะครับมีมูลค่าการลงทุนสูงถึง 250,000 ล้านบาทพร้อมด้วยหน่วยซ่อมบำรุง 4 แห่งนะครับที่สถานีบ้านมะค่าจังหวัดนครราชสีมาสถานีหนองเม็กจังหวัดขอนแก่นสถานีโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีและสถานีนาทาจังหวัดหนองคายนะครับมีจุดยานกองตู้สินค้านะครับและก็ยานเปลี่ยนถ่ายสินค้า 1 แห่งที่สถานีนาทาจังหวัดหนองคายนะครับโดยใช้ความเร็วสูงสุดในการเดินรถ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งส่งผลให้การเดินทางจากกรุงเทพมหานครถึงหนองคายใช้เวลาเพียงแค่ 3 ชั่วโมง 15 นาทีนะครับสำหรับรูปแบบการแก้ปัญหาจุดตัดรถไฟได้กำหนดให้มีการแก้ปัญหาจุดตัดรถไฟเสมอระดับทางรถไฟเพื่อความปลอดภัยในการเดินรถโดยมี 5 รูปแบบนั่นก็คือมีสะพานจำนวน 120 แห่ง สะพานรถยนต์จำนวน 25 แห่ง สะพานกลับรถรูปตัวยูจำนวน 23 แห่ง ทางรอดรถไฟจำนวน 42 แห่ง และทางบริการจำนวน 3 แห่งนะครับ ด้านผลการวิเคราะห์ความเหมาะสมการพัฒนาเฉพาะช่วงจังหวัดนครราชสีมาถึงหนองคาย พบว่ามีความเหมาะสมคุ้มค่าโดยคิดเป็นผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ 11.24% ส่วนผลวิเคราะห์ความเหมาะสมการพัฒนาทั้ง2ระยะนะครับก็คือกรุงเทพนครราชสีมาถึงหนองคาย คิดเป็นผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ 12.10% นะครับสำหรับแผนการดำเนินงานโครงการในระยะถัดไปภายหลังการศึกษาโครงการนี้แล้วเสร็จการรถไฟแห่งประเทศไทยจะเริ่มดำเนินการขออนุมัติโครงการและออกร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินในปี 2564 จากนั้นจะดำเนินการประกวดราคาสำรวจรายละเอียดอสังหาริมทรัพย์และเริ่มดำเนินการก่อสร้างงานโยธาในปี 2565 โดยจะใช้เวลาดำเนินการ 48 เดือน จากนั้นจึงเป็นงานติดตั้งระบบโดยจะเริ่มดำเนินการในปี 2566 ใช้ระยะเวลาดำเนินการ 66 เดือน คาดว่าจะเปิดให้บริการได้ภายในปี 2572 นะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าของโครงการรถไฟความเร็วสูงต่อจากจังหวัดนครราชสีมาไปถึงสถานีจังหวัดหนองคายนะครับเพื่อเชื่อมต่อกับรถไฟความเร็วสูงของลาวขึ้นไปทางจีนนะนี่ก็เป็นความคืบหน้าของโครงการดีๆที่เราเอามาเล่าให้ฟังนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังถ้ามีข่าวสารดีๆอย่างไรเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไปถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ